สถานศึกษาที่ได้สร้างคนที่มีคุณภาพให้กับสังคมจนเป็นที่ยอมรับและประจักษ์แก่สาธารณชน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา คุณภาพสู่ความเป็นเลิศในระดับชาติ ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้สู่วิชาชีพ ซึ่งพร้อมที่จะนำพานักศึกษาทุกคนก้าวสู่เส้นทางอาชีพอย่างเข้มแข็งตามปรัชญาที่สืบสานมานานว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ริเริ่มสร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนา โดยมีพันธกิจดังนี้ 1. จัดการอาชีวศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพให้มีคุณภาพมาตรฐาน 2. ขยายโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพอย่างทั่วถึงเสมอภาค 3. วิจัย สร้างนวัตกรรม พัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคตาก หรือชื่อเดิม วิทยาลัยสารพัดช่างตาก เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2535 ในพื้นที่จำนวน 15 ไร่ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงด้านทิศตะวันตกของเมืองตาก ภายใต้การบริหารงานของท่านดร.จักรภพเนวมาศผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคตาก และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่าย ดังนี้ นายวิทยามั่นเติม รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายภัทราวุฒิโพธา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสุกัญญาแสงจุน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายณัฐกิจภูทวี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยเทคนิคตากมีสาขาให้เลือกเรียนทั้งประเภทวิชาอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดการเรียนการสอน 13 สาขาวิชา ดังนี้ 1. ประเภทวิชาอุตสาหกรรม จัดการเรียนการสอน 7 สาขาวิชา สาขาวิชายานยนต์ สาขาวิชาเชื่อมโลหะ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาก่อสร้าง สาขาวิชาเครื่องกลโรงงาน และสาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์ 2. ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จัดการเรียนการสอน 1 สาขาวิชา สาขาวิชาการโรงแรม 3. ประเภทวิชาคหกรรม จัดการเรียนการสอน 1 สาขาวิชา สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ 4. ประเภทวิชาพาณิชยกรรมและบริหารธุรกิจ จัดการเรียนการสอน 3 สาขาวิชา สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานการบัญชี สาขางานการตลาด 5. ประเภทวิชาศิลปกรรม จัดการเรียนการสอน 1 สาขาวิชา สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จัดการเรียนการสอน 11 สาขาวิชา ดังนี้ 1. ประเภทวิชาอุตสาหกรรม จัดการเรียนการสอน 7 สาขาวิชา สาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขางานเทคโนโลยี งานเชื่อมโครงสร้างโลหะ สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขางานช่างไฟฟ้ากำลัง สาขางานก่อสร้าง สาขางานเครื่องมือกล และสาขางานเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ 2. ประเภทวิชาพาณิชยกรรม และบริหารธุรกิจ จัดการเรียนการสอน 3 สาขาวิชา สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด 3. ประเภทวิชาศิลปกรรม จัดการเรียนการสอน 1 สาขาวิชา สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก 4. ประเภทวิชาทวิภาคี จัดการเรียนการสอน 4 สาขาวิชา ดังนี้ สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาบริการอาหารและเครื่องดื่ม สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สถานศึกษาสีม่วงเหลืองแห่งนี้มีรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ก็คือ ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานถึง 4 ครั้ง ในปีพ.ศ. 2542 ปีพ.ศ. 2551 ปีพ.ศ. 2555 และปีพ.ศ. 2560 และได้รับโล่ทองคำพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จากการที่ได้รับรางวัลพระราชทาน 3 ครั้งภายใน 10 ปี จากผลของความมุ่งมั่นตั้งใจและความร่วมมือกันของบุคลากรทุกฝ่าย ที่จะพัฒนาวิทยาลัยเทคนิคตากในทุกๆด้าน จึงส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคตากยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เพื่อเป็นตัวบ่งชี้ถึงทักษะความสามารถของนักเรียนนักศึกษา ดังนี้ ระดับชาติ รางวัลชนะเลิศ ระดับปวส การแข่งขันทักษะการเชื่อม GTAW and SMAW and GMAW ระดับปวส ประจำปีการศึกษา 2563 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลชนะเลิศ ระดับปวส การแข่งขันทักษะตรวจสอบและทดสอบวัสดุงานเชื่อม ระดับปวส ประจำปีการศึกษา 2563 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลกองลูกเสือดีเด่น สถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2559 และปี 2560 ระดับนานาชาติ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในการเข้าร่วมการแข่งขันงานเชื่อมเยาวชนนานาชาติ ณ เมืองดุสเซลดอร์ฟ ประเทศเยอรมนี ประจำปีการศึกษา 2560 รางวัลเหรียญเงิน การเชื่อมติ๊ก และเหรียญเงิน ประเภททีม จากการแข่งขันทักษะช่างเชื่อมเยาวชนนานาชาติ อัคคับ International Welding Competition Invitation 2018 ณ เมืองชิวฉู มณฑลหูหนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน จะเห็นได้ว่าหลากหลายความสำเร็จของวิทยาลัยเทคนิคตาก ล้วนเกิดจากความร่วมมือหลายฝ่ายด้วยกัน เพื่อที่จะเป็นแรงผลักดัน นักเรียน นักศึกษาที่มีความพร้อมด้านทักษะวิชาชีพ ตามศักยภาพของตนเอง ในมาตรฐานคุณภาพที่ใกล้เคียงกัน และใครที่จะขอประกาศศักยภาพออกสู่สังคม ตลอดจนตั้งปณิธานอันแน่วแน่ ว่าจะร่วมแรงร่วมใจในการที่จะผลักดันสถานศึกษาแห่งนี้ให้มีคุณค่าสู่สากล ให้รุ่งเรืองอย่างแข็งแรงและยั่งยืนสถิตสถาพรตลอดกาลนาน